เจ็ด สัตว์แปลกทั่วโลกที่คุณอาจยังไม่เคยเห็นมาก่อน Ep สอง วันนี้มาพบกับตัวแรกกันเลย หนึ่ง กุยหรือไซกา เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง มีลักษณะที่เด่นเห็นได้ชัดเลย ก็คือจมูกที่ดูห้อยเหมือนงวง มีรูปร่างแปลกเหมือนจมูกของสมเสร็จ ซึ่งมีหน้าที่ในการอุ่นอากาศหายใจในฤดูหนาว และกรองฝุ่นออกในฤดูร้อน ในฤดูร้อนขนของกุยจะบางและมีสีเหลืองเหมือนสีอบเชย ส่วนในฤดูหนาวจะเปลี่ยนเป็นสีขาว สามารถพบได้ในทุ่งหญ้าและพื้นที่กึ่งทะเลทรายในเอเชียกลาง สายพันธุ์เล็กขนาดตัวอยู่ที่ประมาณแพะเท่านั้น สูงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร เมื่อเจริญเติบโตเต็มวัยจะสามารถมีน้ำหนักได้ประมาณ สามสิบหกถึงหกสิบสาม กิโลกรัม มีเขาสองข้าง ยาวข้างละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร โดยตัวผู้จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมีย อาหารหลักของมันคือพืช โดยมันสามารถกินพืชที่เป็นพิษต่อสัตว์อื่นได้ด้วย กุยเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวตลอดเวลา สามารถว่ายน้ำได้เก่งจนขนาดว่ายข้ามแม่น้ำได้ นอกจากนี้ยังสามารถวิ่งได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะอพยพทุกๆปีในช่วงฤดูใบไม้ผลิขึ้นเหนือเพื่อไปพื้นที่เล็มหญ้าในช่วงฤดูร้อน สอง มอส สัตว์ที่เหมือนหลุดมาจากเทพนิยาย สัตว์ชนิดนี้คือผีเสื้อกลางคืน หรือมอส โดยมีสายพันธุ์ว่า เวเนซุเอลันพุดเดิ้ลมอส มอสสายพันธุ์นี้เป็นมอสที่มีขนสีขาวปุกปุย น่ารักคล้ายกับสุนัขพุดเดิ้ล มันมักใช้ชีวิตแบบหลบซ่อน ไม่ค่อยมีใครพบมัน เรียกได้ว่าขึ้นอยู่กับดวงจริงๆ หากใครได้เจอถือว่าโชคดีมากที่ได้เห็นมันโดยบังเอิญในป่า เพราะมันจะชอบออกหากินในตอนกลางคืน และจะรีบกลับเข้าที่อยู่อาศัยอย่างรวดเร็ว สามารถพรางตัวให้กลมกลืนกับต้นไม้และใบไม้ได้ แม้จะบินในระดับที่ไม่สูงมากและเชื่องช้า สาม สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ โลแลนเทนเล็ก มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก รูปร่างภายนอกมีลักษณะคล้ายกับเม่น ตัวกินมดและหนูรวมร่างกัน ปะปนกันอย่างลงตัว กลายเป็นสัตว์โลกที่หน้าตาน่ารัก โดยส่วนมากพบได้ในเขตป่าฝนทางตะวันออกบนเกาะมาดากัสการ์ ลำตัวของมันมีความยาว สิบสองถึงสิบหก เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัม มีขนสีเหลืองผสมดำทั่วลำตัว และมีหนามแข็งบนหลังสำหรับใช้ป้องกันตัว ลำตัวด้านล่างนุ่มนิ่ม จมูกสีดำยาว เคลื่อนที่ได้ช้า ชอบอยู่อาศัยรวมกันเป็นฝูง ในโพรงดินเล็กๆ ใกล้แหล่งน้ำ ในการขุดโพรง พวกมันจะขุดให้มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองเล็กน้อย และปูพื้นที่นอนด้วยหญ้า โดยอาหารโปรดคือไส้เดือนและแมลง ถึงแม้จะมีรูปร่างและหนามคล้ายเม่น ก็อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นญาติกันนะ เพราะทั้งสองชนิดไม่ได้มีความเกี่ยวดองกันแต่อย่างใด เมื่อถูกคุกคาม พวกมันไม่สามารถขดตัวให้กลมเป็นลูกบอลได้ มันจะใช้หนามแข็งบนหลังป้องกันตัว และในการโจมตีศัตรู สี่ มดแพนด้า นักฆ่าวัว ตัวต่อที่มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมด ความจริงแล้วมันไม่ใช่มด แต่มันคือตัวต่อชนิดหนึ่ง มีชื่อว่ามดกำมะหยี่ มีชื่อภาษาไทยว่ามดขนปก นักฆ่าวัว ฉายานี้ไม่ได้มาจากการที่ตัวต่อชนิดนี้ฆ่าวัวจริงๆ แต่ได้มาเพราะว่าเวลาตัวต่อต่อย มันต่อยได้เจ็บปวดมากๆ จนเขาบอกว่าเจ็บขนาดวัวโดนต่อยยังตาย ซึ่งตัวที่ต่อยนี้เป็นตัวเมีย เนื่องจากตัวผู้ไม่มีเหล็กใน อันที่จริงแล้ว มดแพนด้ามีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ด้วยกัน เนื่องจากเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบสังคมสักเท่าไหร่ จึงมักพบพวกมัน หนึ่งถึงสาม ตัวเท่านั้น สารพิษของต่อชนิดนี้สามารถทำให้เกิดความเจ็บปวดชั่วคราวแค่เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น จากนั้นจะรู้สึกคันๆ ห้า ปลาค้างคาวปากแดง ปลาที่ดูไม่เหมือนปลา ดูหน้าตาควรจะเป็นสัตว์นอกโลกมากกว่า เป็นปลาที่มีลักษณะทางสัณฐานวิทยาผิดปกติ พบได้บริเวณหมู่เกาะกาลาปาโกส และนอกประเทศเปรู ที่ระดับความลึก สามถึงเจ็ดสิบหก เมตร ปลาชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องริมฝีปากสีแดงสด ปลาค้างคาวว่ายน้ำไม่เก่ง พวกเขาใช้ครีบอกเชิงกรานและทวารหนักที่ได้รับการดัดแปลงอย่างดีเพื่อเดินบนพื้นมหาสมุทร เมื่อมันโตเต็มที่ครีบหลังของมันจะกลายเป็นส่วนที่ยื่นออกมาคล้ายกระดูกสันหลัง ทั้งนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทำไมเจ้าปลาค้างคาวปากแดงถึงต้องมีปากสีแดงสด แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าริมฝีปากขนาดใหญ่ สีแดงสด และมีเครารอบๆปาก น่าจะมีเพื่อใช้ดึงดูดปลาเพศตรงข้าม หก บ่าง บ่างดูคล้ายกระรอกบิน หน้าตาคล้ายกระแต คนตะวันตกมองว่าหน้าตาเหมือนตัวลีเมอร์ในมาดากัสการ์ มีขนทั้งสีน้ำตาล สีน้ำตาลแดง หรือสีเทา ขึ้นอยู่กับพื้นที่ป่าและสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ เอกลักษณ์ของบ่างก็คือ จะมีหนังบางๆ หรือพังผืดเชื่อมติดต่อกันทั่วตัว โดยเชื่อมระหว่างขาหน้าและขาหลัง ขาหลังกับหาง ระหว่างขาหน้ากับคอ และระหว่างนิ้วทุกนิ้ว มีนิ้วห้านิ้ว ไม่มีนิ้วหัวแม่มือ มีเล็บแหลมคม เอาไว้ใช้สำหรับไต่และเกาะเกี่ยวต้นไม้ บ่างหากินในเวลากลางคืน ตามยอดไม้ เมื่อต้องการย้ายจากต้นที่หากินอยู่ไปสู่อีกต้นหนึ่ง จะใช้วิธีการร่อนจากยอดไปยังลำต้นอีกต้นหนึ่ง แล้วค่อยไต่ขึ้นไปบนยอดของต้นนั้นอีกที บ่างใช้วิธีการนี้เดินทางไปเรื่อยๆในป่า แต่ข้อจำกัดของบ่างคือการเดินทางได้ช้าในแต่ละคืน ดังนั้นจึงเลือกอยู่ในพื้นที่ที่มีต้นพืชอาหารอยู่ใกล้ๆ กลางวันเกาะนอนตามลำต้นของไม้ใหญ่ โดยจะเลือกลำต้นที่คล้ายกับสีขน เพื่อเป็นการพรางตัวให้พบเห็นได้ยาก มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี เจ็ด ตุ่นจมูกดาว เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เจ้าสัตว์นักล่าที่ดูไม่น่ากลัวนัก แต่มีหน้าตาพิลึก ตุ่นจมูกดาว นักล่าจมูกไวที่หาตัวจับยาก เพราะเจ้าตุ่นชนิดนี้มีลักษณะของจมูกที่บานออกเป็นแฉกๆ คล้ายดาว ตุ่นจมูกดาวถือว่าเป็นเจ้าของตำแหน่ง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กินเร็วที่สุดในโลก และเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดแรกที่ดมกลิ่นหาเหยื่อใต้น้ำได้ และอาวุธพิเศษ คือหนวดรับสัมผัสถึง ยี่สิบสอง เส้นอยู่รอบรูจมูก ปลายสัมผัสที่จมูกหรือดาวของมัน มีมากมายราว หนึ่งแสน จุดเลยทีเดียว จึงไม่แปลกที่เจ้าตุ่นจมูกดาว จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีระบบสัมผัสทางผิวหนังที่อ่อนไหวมากที่สุดชนิดหนึ่ง เมื่อมันโตเต็มวัย จะมีความยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า กรัม มีฟัน สี่สิบสี่ ซี่ หน้าตาจะมีสีดำ ไล่ไปจนถึงสีน้ำตาล จุดเด่นของมันอยู่ที่จมูกที่เป็นแฉกๆ สีชมพู หากินด้วยการใช้กรงเล็บอันแข็งแรง ขุดคุ้ยดินในพื้นที่ชุ่มน้ำ หรือตะกอนลำธาร โดยใช้หนวดรอบจมูกคอยสอดส่องหา สำหรับวันนี้ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของไอริสด้วยนะคะ